จะเห็นว่าสวยมากจริงๆนะคะ ยอดสมบูรณ์สวยนะคะ แล้วก็ต้นขยายขึ้นกว่าเดิมนะคะ ต้นขยายขึ้นกว่าเดิมเยอะเลย สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ๊ชงชอบเล่าชอบไลค์นะคะ วันนี้จะพาเพื่อนๆนะคะ มาดูความสวยงามของต้นมะพร้าวสีดาหรือว่าต้นปงนะคะว่าเขามีความสวยงามขนาดไหนนะคะ เราลองไปดูยอดกันดีกว่า อันนี้ก็จะเป็นยอดนมเนยนะคะ เริ่มใบแก่นะคะ เริ่มใบแก่ อันนี้จะมีความสวยนะคะ คือจะเป็นสีเขียวแบบสีเขียวนวลๆ สีเขียวเข้มแต่นวลนะคะ ก็ยังไม่เข้มมากนะคะอันนี้เขาจะเป็นสองชั้นนะคะ สองชั้น ใบเป็นสองชั้นก็คือใบเก่านะคะ ใบเก่าก็จะเป็นนี่เลย ข้างล่างนี่เลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นใบใหม่ที่ออกนวลๆนะคะ อันนี้จะเป็นใบเก่านะ อันนี้นี่ อันนี้ใบเก่านะคะ ออกแก่แล้วเนาะ เห็นไหมคะ ดูความแตกต่างนะคะ อันนี้ก็คือใบใบใหม่นะคะ ก็คือใบใหม่เนาะ ที่ออกเป็นนวลๆนะคะ อันนี้ก็คือใบเก่านะคะ เห็นไหมคะ ใบเก่า เป็น สีออกเหลืองนะคะ เพราะว่าเป็นใบเก่าเตรียมที่จะร่วงแล้วนะคะ เตรียมที่จะ เขาจะผัดนะคะ ผัดใบนะคะ คือเขาจะโตขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ จากที่เขาสลัดเอาก้านเอาใบทิ้งนะคะ ต้นปงเขาก็จะโตมาอีกชั้นหนึ่งประมาณนี้เลยนะคะ ต้นเขาก็จะขยายขึ้นนะคะ เราไปดู ยอดกันดีกว่านะคะ ยอดสวยๆนะคะ ตัวนี้สวยมากนะคะ ไม่มีแมลงหรืออะไรกินเลยนะคะ นี่เห็นไหมคะ สวยมากนะคะ สวยมากจริงๆ ถ้าใครได้มาเห็นแบบจริงๆนะคะ จะเห็นว่าสวยมากจริงๆนะคะ ยอด สมบูรณ์สวยนะคะ แล้วก็ต้นขยายขึ้นกว่าเดิมนะคะ ต้นขยายขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยนะ อันนี้ก็จะเป็นความเข้าใจของเจ๊เนาะ อาจจะผิดพลาดบ้างก็ต้องขออภัยนะคะ อันนี้คือความเข้าใจของเจ๊นะคะ อ่า เราจะเห็นได้ว่านะคะ เห็นไหมคะ ก้านจะไม่เหมือนกันนะคะ ดูอันนี้จะเป็นก้านใหม่นะคะ ของยอดใหม่เลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นก้านเก่านะคะ ก้านเก่าก็จะเป็นสีเขียวแบบนี้นะคะ สีเขียวเข้มอมเหลืองแบบนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นก้านเก่าที่เตรียมที่จะ ผลัดใบทิ้งนะคะ เพื่อที่ว่าอันนี้ก็จะมาเป็นใบแก่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นก้านแก่นะคะ อ่า นี่ก็ยังนมเนื้ออยู่ค่ะ ยังเป็นยอดนมเนื้ออ่อนสวยอยู่เลยนะคะ นี่เราไปดูใกล้ๆกันเลยนะคะ เห็นไหมคะ อันนี้ต้นโปงสวยมากค่ะทุกคน สวยมากเลย อันนี้ก็จะเป็นใบ ของอ่างวดที่แล้วนะคะก่อนก่อนที่เขาจะร่วงนะคะก็จะเป็นใบประมาณนี้เลยนะคะนี่เขาก็จะเป็นใบที่แก่แล้วผลัดใบแล้วอันนี้จะ ใบแห้งอย่างนี้เลยนะคะแห้งอย่างนี้เลยเห็นไหมคะ พอผลัดใบแล้วก็จะเป็นใบนี้นะคะใบก้านอันนี้ก้านเหลืองก้านเหลืองอันนี้ก็เตรียมพร้อมที่จะ แห้งเหมือนกันนะคะเพราะถ้า ใบนี้โดนผลัดปุ๊บใบนี้ก็จะแก่แล้วก็จะมียอดต่ออีกเลยคือ เวลาที่ต้นโปงเขาโตแล้วนะคะโตได้พอประมาณแล้วเขาก็จะแบบเร็วมากนะคะเร็วมากนะคะทุกคนคือ ลืมลืมปุ๊บปุ๊บนะคะก็เขาก็จะออกยอดอีกแล้วนะคะประมาณนี้เลยก็สวยค่ะทุกคน สวยจ้า จากลำต้นนะคะตรงนะคะแล้วก็ไปบานตรงสะโพกนะคะสะโพกข้างล่างนิดนึงอันนี้ก็จะตรงมาอันนี้อาศัยด้วยความที่ว่าต้นเขาใหญ่เขาจะสวยนะคะ นี่สวยมากเลยจ้าทุกคนจ้า สวยมากมองไกลๆก็สวยนะคะใบยาวนะคะใบยาวแน่นอนนะคะ ไม่ใช่ปงใบสั้นนะคะเป็นปงใบยาวอืมสวยจ้ะ อันนี้นะคะ เรากะว่า ต้นที่ไม่มีแบบนี้จะเป็นตัวตัวผู้นะคะแต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะคะ ปงนะคะ เมื่อก่อนบางบางต้นนะคะอาจจะเป็นตัวผู้ก็ได้อาจจะเป็นตัวเมียก็ได้นะคะบาง เมื่อก่อนต้นนั้นเนาะเจ๊ก็เคยเห็นเขาจะเป็นเกสรตัวผู้ออกมานะคะพออีกปีนึงเขาก็จะเป็นมีลูกนะคะมีลูกมีลูกเป็นตัวเมียออกมาเลยอันนี้ก็ อ่าเป็นปงแท้นะคะปงแท้เป็นปงแท้ๆนะคะที่สวยสามารถขยายพันธุ์ได้เองด้วยนะคะอันนี้ก็เขาบางทีเขาก็จะมีลูกนะคะถึงเวลาเขาก็จะมีลูกนะคะ คือมีลูกหลายต้นเลยค่ะแต่ อ่าเดี๋ยวเอาไว้นะคะจะมาอัปเดตให้ดูนะคะว่าเวลาเขามีลูกอ่ะอ่าเขาจะสวยด้วยนะคะแล้วเขาก็จะขยายพันธุ์ได้ด้วยแต่ เป็นเพราะว่าเม็ดอ่าเม็ดที่เขา เม็ดของต้นปงนะคะเขาก็จะงอกช้านิดนึงนะคะเราก็ต้องอดทนรอนิดนึงนะคะประมาณที่เจ๊เคยเพาะเนาะประมาณเดือนสองเดือนนะคะขวาเขาก็จะมีงอกออกมาเนาะ อืม ประมาณนี้เลยนะคะ คลิปนี้นะคะถ้าเพื่อนๆชอบนะคะก็อย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เจ๊ชงด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้เจ๊นะทำคลิปต่อไปจ้าแล้วก็ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่เจ๊อัปโหลดขึ้นมาเนาะ ก็ขอฝากเจ๊ชงชอบเล่าชอบไลค์ให้เพื่อนๆด้วยนะคะก็ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยนะคะ